เอาไปต่อไปต่อไปต่อ เรื่องเอ่อเกาะกูดหน่อยไหมอ่ะเรื่องเกาะกูดหน่อยนะคะ
อา เกาะกูดเกาะกูด
เรื่องของเกาะกูดนะคะ วันก่อนที่เราเอาเอ่อ Facebook ของคุณคำนูณสิทธิสมานซึ่งคุณคำนูณเนี่ยออกมาพูดเรื่องนี้ตั้งแต่ปลายเดือนมกราคม ก่อนที่นายเอ่อฮุนมาเน็ตจะมาพบกับนายกเศรษฐาด้วยซ้ำไป
อา
เพราะว่ามันเป็นประเด็นที่คุณคำนูณเนี่ย
อาใช่ๆคุณคำนูณเป็นคนแรก ๆ เลย
เกาะติดเรื่องนี้แล้วก็ออกมาโพสต์เรื่องนี้เพียงแต่ว่าช่วงนั้นเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่คนอาจจะสนใจเรื่องอื่น คนก็เลยไม่ได้สนใจ
อืม
Facebook ของคุณคำนูณหรือประเด็นที่คุณคำนูณพยายามที่จะหยิบเรื่องนี้ขึ้นมา แต่ว่าตอนนี้เอาล่ะ มันเป็นเรื่องที่คนส่วนใหญ่ได้ได้เห็นแล้วว่ามันมีความน่ากังวลอย่างไร คุณคำนูณสิทธิสมานนะคะ ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องของ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ที่ทำขึ้นในสมัยของรัฐบาลทักษิณนี่แหละค่ะ คุณคำนูณบอกว่าค่อนข้างชัดเจน เรื่องของการนำเอาทรัพยากรปิโตรเลียมขึ้นมาใช้และการเร่งเจรจาในพื้นที่ทับซ้อน เป็นนโยบายสำคัญของรัฐบาลชุดนี้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ รัฐบาลนายทักษิณชินวัตรเซ็น เอ็ม โอ ยู ฉบับนี้กับกัมพูชา ตอนนี้ก็ต้องยอมรับความจริงว่ารัฐบาลชุดนี้มีความใกล้ชิดกับกัมพูชามากกว่ารัฐบาลใดๆ แต่ไม่ใช่เรื่องผิด อาจจะเป็นเรื่องที่ดีด้วยซ้ำนะคะ แล้วคุณคำนูณก็ ก็ย้อนกลับไปสรุปใจความสำคัญที่ ที่เรา เอ่อ เคยมาสรุปให้ฟังอยู่ครั้งหนึ่ง สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทำความเข้าใจ ประเด็นสำคัญเรื่องการเจรจาระหว่างไทยกับกัมพูชา มันเกิดขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบสาม หรือจริงๆแล้วถ้าจะนับจาก เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยก็ ยี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ แต่มันไม่เสร็จสักที เพราะว่าประเด็นสำคัญที่มันไม่จบเนี่ย เพราะมันจะต้อง มันจะต้องทำให้สองประเทศยอมรับเส้นเขตไหล่ทวีปของอีกประเทศหนึ่ง ที่กัมพูชาเขาก็มีเส้นเขตไหล่ทวีปของเขา แล้วไอ้เส้นของเขาเนี่ยมันก็ไปลากผ่านเกาะกูด
อืม
ในขณะที่ประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยสิบหก เราก็มีเส้นของเราเหมือนกันนะคะ
อืม
โดยที่พอสองเส้นนี้มันต่างกัน มันก็เลยเกิดเป็นพื้นที่ทับซ้อนเกิดขึ้น ปัญหาที่มันพยายามจะคุยกันมาตลอดก็คือต่างฝ่ายต่างยังตกลงกันเรื่องเส้นไอ้ไหลทวีปตรงนี้ยังไม่ได้นะคะ แล้วจุดแห่งปัญหาทั้งหมดเนี่ยมันก็คือเป็นเรื่องของเกาะกูดนี่แหละค่ะ ที่เราเองเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะยอมกับเรื่องนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน
อืม
ในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เราเคยเจรจากับกัมพูชาแล้วนะคะ และกัมพูชาก็บอกว่า อ๋อ ไอ้เส้นที่ว่าที่เราลากเนี่ย มันเป็นเส้นที่เจ้าหน้าที่ระดับล่างเสนอขึ้นมาจากคำแนะนำของบริษัทน้ำมันต่างชาติ
อาเนี่ย
ตอนนั้นเนี่ยกัมพูชาอธิบายกับเราแบบนี้ แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาบอกความจริงแล้วกัมพูชาไม่ได้ไม่ได้ต้องการจะเอาเกาะกูดอะไรของไทยหรอก แต่ถ้ากัมพูชาจะเปลี่ยนแปลงอะไรตอนเนี้ยเดี๋ยวมันจะมีผลกระทบกับเรื่องของการเมือง เพราะว่าการเมืองของเขายังเปราะบางอยู่
อืม
แต่จนถึงตอนนั้นมาจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่มีการตกลงกันในเรื่องนี้อย่างชัดเจนค่ะ การเจรจาก็ยังไม่เสร็จสักที เพราะว่ากัมพูชาก็มีสงครามกลางเมือง ไทยกับกัมพูชาก็มีสถานการณ์ระหว่างกันดีบ้างไม่ดีบ้าง จนมาถึงยุคของนายทักษิณเนี่ยนะคะ ก็เลยมีการเซ็น เอ็ม โอ ยู ร่วมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณคำนูณบอกว่าต้องมาดูทิศทางของรัฐบาลชุดนี้ค่ะ ถ้าจะเจรจาเรื่องแบ่งปันผลประโยชน์ทางทะเลขึ้นมาจะใช้แนวทางไหน คุณคำนูณเคยตั้งกระทู้ถามสดนายกนะคะ แล้วนายกก็มอบหมายให้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาตอบ ซึ่งให้ข้อมูลว่าคงจะยึดตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แต่ไม่ได้บอกว่าจะเดินตาม เอ็ม โอ ยู นั้นทั้งหมดหรือเปล่า เพราะพิสูจน์แล้วว่าเป็นไปได้ยากค่ะ เพราะนายกเคยไปปาฐกถาในงานพลังงานงานหนึ่งโดยระบุท่อนหนึ่งบอกว่าจะเดินหน้าเร่งเจรจากับกัมพูชาเพื่อเอาทรัพยากรปิโตรเลียมไปใช้ให้เร็วที่สุด โดยจะแยกปัญหาและเขตทับซ้อนทางทะเล คุณคำนูณบอกว่าอันนี้มันเป็นแนวคิดที่อยากจะเจรจาเฉพาะการแบ่งปันผลประโยชน์ปิโตรเลียมก่อนใช่หรือไม่ เรื่องเขตแดนสำเร็จยากยังไม่แตะใช่ไหม อันนี้เป็นประเด็นสำคัญค่ะ ว่านายกจะชี้แจงเรื่องนี้อย่างไร ซึ่งตนแหวเห็นว่าแนวทางอย่างหนึ่งที่นายกได้พูดออกมา ถ้าเป็นจริงจะอันตรายมากค่ะ เพราะตราบใดที่เรายังไม่รู้ว่าเขตอ้างสิทธิทับซ้อนที่แท้จริงเป็นอย่างไร
อืม
แล้วเราไปกำหนดเขตที่จะพัฒนาร่วมเพื่อแบ่งปันผลประโยชน์ร่วมกัน ก็หมายถึงว่าเราไปยอมรับเส้นเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาโดยปริยาย คุณจำได้ไหมที่ฉันเคยอธิบายจาก เอ่อ ที่คุณคำนวณเฟซ เอ่อ Facebook คุณคำนวณบอกว่า ไอ้เส้นใต้ละติจูด สิบเอ็ด องศาเหนือด้านใต้เนี่ย มันจะเกิดขึ้นลอยๆไม่ได้
อืม
มันไม่ได้ลอยมาจากฟ้า แต่มันเกิดขึ้นจากเส้นด้านบนของการแบ่งเขตไหล่ทวีปของกัมพูชาด้วย การที่เราบอกว่าเราจะไปเจรจาเฉพาะข้างล่างอย่างเดียว ก็แปลว่าเราไปทำการยอมรับเส้นข้างบนโดยปริยาย
ยอม ใช่
อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย
เพราะข้างบนเนี่ยมันกำหนดข้างล่าง
ถูก
ตัวข้างบนน่ะมันกำหนดข้างล่าง
ถูก ค่ะ เพราะข้างบนมันกำหนดข้างล่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่คุณบอกว่าเดี๋ยวเราไปเจรจาเฉพาะผลประโยชน์ปิโตรเลียมก่อน แปลว่าคุณไปยอมรับเส้นข้างบนที่มันลากผ่านเกาะกูดไปโดยปริยาย
อืม
แล้วปัญหามันจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคต
ถูก
เหมือนกับว่าเอาละสมมตินะคะ ว่าถ้ารัฐบาลเนี้ยไปคุยเรื่องข้างล่างที่เป็นผลประโยชน์ปิโตรเลียม แต่ในอนาคตสมมติรุ่นลูกรุ่นหลานของเราจะไปเจรจาเรื่องของไอ้เขตไหล่แดน เอ่อ เขตแดนทวีปอันนั้นน่ะ
อา
กัมพูชาจะอ้างได้ว่า อ้าว ก็ในเมื่อคุณยอมรับข้างล่างแล้ว แปลว่าคุณก็ยอมรับข้างบนไปแล้วสิ
ใช่เพราะข้างล่างมันแบ่ง
อันเนี้ยมันจะติดล็อกทันทีค่ะ
มันแบ่งตามเขตจากที่ข้างบนมันกำหนด เพราะฉะนั้นเนี่ย รุ่น รุ่นปู่คุณน่ะเขายอมรุ่นปู่ผมมาแล้ว คุณจะมาอะไรอีก มันมีหลักฐานกันขึ้นมาตรงเนี้ย
ใช่ ใช่ คุณคำนูณเลยบอกว่าถ้าเรามีความเข้าใจกับรัฐบาลกัมพูชามีความสัมพันธ์ใกล้ชิดเนี่ย เลยแนะนำว่าลองทำความเข้าใจกับเขาได้ไหม เบื้องต้นให้กัมพูชาแสดงความจริงใจกับเรายกเลิกเส้นเขตไหล่ทวีปอันนั้นก่อนที่ลากผ่านเกาะกูด แล้วพยายามทำเส้นเขตไหล่ทวีปของเขาใหม่
อือ ๆ
หรือมาเจรจาร่วมโดยยึดหลักกฎหมายระหว่างประเทศที่ทั้งสองประเทศเป็นภาคีสมาชิกให้ได้มากที่สุด ถ้าทำได้แบบนั้นแล้วมีเขตที่ยังเหลืออยู่เท่าไหร่ เอามาเป็นเขตพัฒนาร่วม ก็เชื่อว่าคนไทยจะเข้าใจค่ะ แต่หากว่าคุณไม่พูดถึงเรื่องเขตแดนเลย เส้นที่เขาลากผ่านเกาะกูดก็ยังอยู่ เส้นของเราก็ยังอยู่
อืม
แล้วมาบอกประชาชนว่าไม่เป็นไรไม่ได้กระทบกับเขตแดน เอาผลประโยชน์ทางทะเลขึ้นมาก่อน อันนั้นเนี่ยจะเสี่ยงอย่างมหาศาลค่ะ อันนี้เป็นคำเตือนของคุณคำนูณ ซึ่ง
นี่
ซึ่งเป็นคำเตือนที่ ที่ต้องพิจารณาอย่างยิ่งค่ะ
เป็นประเด็นสำคัญเลย เพราะ แหม แล้วเราดูความเป็นจริงนะว่า มันก็ยากที่จะให้ เอ่อ รัฐบาลชุดนี้ที่มีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้นำกัมพูชาเนี่ยนะครับ อ่า บ้านจันทร์ส่องหล้ากับ อ่า บ้านของฮุนเซนอยู่ถนนอะไรเราก็จำไม่ได้แล้วนะ เอ่อ จะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันเนี่ยมาคุยเรื่องแบบที่คุณคำนูณเสนอ เกรงแต่ว่า ใช้ จะใช้ความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน เรามาคุยเรื่อง อ้าว เรามาแบ่งเค้กกันดีกว่า นะ
<chuckles>
เออ เนี่ย คือ หนึ่ง เนี่ย ต้องยืนเป็นหลักเลยว่า เราไม่ยอมรับไอ้เส้นแบ่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถูกไหม
ใช่
เพราะปัญหาทั้งหลายทั้งปวงมันอยู่ที่
ใช่
อ่า กัมพูชาภายใต้คำแนะนำของบริษัทน้ำมันเนี่ย ไปขีดเส้นและมาลากผ่านเกาะกูด
อืม
อันนี้ยอมไม่ได้ เรื่องอื่นค่อยมาคุยกัน
ใช่
โอเค เหมือนที่คุณคำนูณเสนอ ก็ไม่ใช่เป็นการเสนอแบบ แบบเพื่อที่จะรบกัน เสนอเพราะว่าเราไม่เสียเปรียบ แล้วที่เหลือมาคุยกัน แต่ในแนวของคุณเศรษฐาที่ไปพูดที่เวทีพลังงานอะไรสักที่หนึ่งที่คุณคำนูณยกมาเนี่ย คุยเรื่องเค้กก่อน เรื่องรั้วบ้านค่อยว่ากัน
อืม
ไม่ได้
ซึ่งในความเป็นจริงแล้วทำไม่ได้ เออ
มันไม่ได้ คือถ้ารั้วบ้านมันชัดเจนเนี่ย
แล้ว
เราอาจจะได้เค้กชิ้นใหญ่กว่าเดิม
ค่ะ จริง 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 ๆ แล้วเนี่ย ถ้าสมมุติว่า ไอ้ ไอ้ ไอ้เส้นแบ่งไหล่ทวีปมันไม่ใช่แบบเนี้ย ไอ้พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มากถึง ไอ้ สองหมื่นหกพัน ตารางกิโลก็ได้อะ
สองหมื่นหกเออ
เออ นะคะแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
เพราะเพราะองศาของกัมพูชาเนี่ยมันก็จะแคบลงถูกไหมหนิง
ค่ะ
องศามันก็จะแคบลงไง
ใช่
เออ
แล้ว แล้วที่สำคัญนะพี่ก้อง ใน เอ็ม โอ ยู เนี่ยระบุชัดเจนว่าคุณจะต้องคุย ทั้งเขตแดนกับการแบ่งปันผลประโยชน์พร้อมๆกัน
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจะไปแยกคุยเรื่องใดเรื่องหนึ่งอย่างเดียวเนี่ย มันจะไป มันก็จะไม่ตรงกับ เอ็ม โอ ยู ไหมอ่ะ แล้วนอกจากเอาละไม่ตรงกับ
อือ ๆๆ
เอ็ม โอ ยู แล้วเนี่ย มันก็ยังมีความเสี่ยงมากๆ ที่จะกระทบกับเขตแดนของเราเหมือนที่คุณคำนูณได้เตือนเอาไว้ด้วย
อืม
แต่เหมือนเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงต้องเอาคำตอบจากนายกให้ชัดเจน
ครับ
ในฐานะของผู้บริหารประเทศนะคะ ว่าที่บอกจะยึดตาม เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ยึดขนาดไหน
นี่ผมพยายามจินตนาการว่า นักข่าวไปถามแบบที่คุณหนิงถามแบบนี้นะ นายกจะตอบว่ายังไง นายกก็คงอาจจะตอบว่า "เออ ครับ ไม่ต้องห่วงครับ เราก็จะ เอ่อ ทำอยู่บนพื้นฐานของ ของกฎหมายนะ เรื่องนี้เราอย่าเพิ่งไปกังวลไปก่อนนะครับ นะ ก็มีคณะกรรมการไอ้ เจ บี ซี อะไรต่าง ๆ เนี่ยนะ มันไม่ต้องห่วงหรอกนะ ยังไงเราก็ต้อง ต้องคิดเรื่องความสัมพันธ์" อะไรแบบเนี้ย มันจะออกมาแบบเนี้ย เหมือน เหมือนเรื่องป่าน่ะ
ตอบเหมือนคุณ เหมือนคุณนี่ไงที่เมื่อวานออกมา ใครนะ คุณนพดลคุณนพดล
นพดล เออ
ตอบเหมือนคุณนพดลปัทมะก็คือพูดแบบกลางๆ
อา
พูดให้ปลอดภัยอ่ะ แต่ว่า
อา
เรื่องเนี้ย เราไม่ เรา เราต้องการความชัดเจน ว่า
อืม
จุดยืนของรัฐบาล จุดยืนของนายก ในการจะคุยเรื่องนี้ หรือกระทรวงการต่างประเทศที่ไปคุยเรื่องนี้
อืม
จะต้องเอาเกาะกูดของเราที่เป็นของเราอ่ะ ไม่ยอมที่จะยก
อืม
ไม่ ขออภัย ไม่ยอมที่จะ เอ่อ ไม่ยอมที่จะให้กัมพูชายึดตามเส้นไหล่ทวีปของกัมพูชาอย่างแน่นอน
อืม
เราต้องการคำนี้ แต่ว่าที่ผ่านมาเรายังไม่เห็นใครออกมาพูดคำนี้เลยอ่ะ อาจจะด้วยความที่เป็นห่วงบรรยากาศ
อา
เดี๋ยวมันจะทำให้บรรยากาศของความสัมพันธ์ที่อันดีระหว่างสองประเทศมันเสียหายไปหรือเปล่าอย่างนี้นะคะ
อ๋อ สอง ประเทศหรือ สอง ครอบครัว
ว้าย <chuckles> อย่าแรง <chuckles>
<laughs> อา